ฮัลโหลให้วันนี้ก็อยู่กับ PloyiinG กันอย่างเช่นเคยนะคะ คือตอนนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ในเซิร์ฟของ JKC ซึ่งก็จะเห็นฐานที่อยู่ไกลๆตรงนู้น เห็นไหม อ้าว ไม่เห็นก็เดี๋ยว ต้องบินไปนี่หว่าระยะทางแลดูไกลห่างไกลเหลือเกิน ปึ๊บ เก็บเข้ามา ไหนดูซิ ไอตรงนั้นอะตรงฐานอะเรากะจะทำเป็นฟาร์มม็อบ ฟาร์ม monster tower ขนาดใหญ่ นึกออกใช่ไหม นี่เห็นปะ พื้นที่คือก็จะเห็นอย่างชัดเจนก็คือมีตรงนี้ 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 ทิศ ถามว่ารูปแบบเนี่ยคือเราจะทำยังไงใช่ไหม คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยว่าเดี๋ยวจะให้ดูใน Single Player ดีกว่า ว่าลักษณะคือมันสร้างเยอะมาก ไม่แน่ก็2 part อาจจะไม่จบก็ได้ เพราะว่ามันต้องทำทั้งหมด4เสาอะแล้วเสาหนึ่งคือจะทำทั้งหมดเสาละประมาณสัก10ชั้นอะไรประมาณนี้ ไม่ดีกว่ามันแหลกเกินไป ก็เสาละประมาณ5ชั้นก็คือจะเยอะแล้วใช่ไหม ก็5ชั้นทั้งหมด4เสาก็เท่าไหร่แล้วอะเยอะปะล่ะ อันนู้นอะ10เสาโคตรเยอะเลย ถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะได้อะไรที่เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวแป๊บ เราต้องพาไปดูใช่ไหม อันนี้ก็คือ Band World Creative ไอพวกนี้ไม่ต้องสนใจมันเป็น Villager NPC ทั่วไปนี่แหละ แต่พอดีมันว่างอะเลยแบบใส่ชื่อไปปุ๊บเปลี่ยน skin ได้อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือ Villager ที่อยู่ของ Blue Heaven ที่เขาทำเอาไว้ แต่ว่าเรามาแก้เป็น Custom Skin อีกทีนึง นี่เดี๋ยวเราจะมาเห็นที่นี่ คือจะเห็นใช่ไหมอย่างนี้ นี่ตรงนี้คือตรงกลางที่เราทำเว้ย แล้วตรงนี้ก็คือเป็นเสาทั้งหมด4เสา เราจะทำทั้งหมดประมาณสัก40 ความสูงเนี่ย ขึ้นมาทั้งหมด40 แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะเริ่มวางตั้งแต่ตรงกลางมา แล้วก็เว้นช่อง3ใช่ไหม เดี๋ยวไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยเราขุดออกอยู่ดี เพื่อให้แมงมุมมันลงไปได้ด้วย แล้วสิ่งที่เราต้องวางก็คือเราวางต่อมาก็คือเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นปะแล้วก็อันเนี้ยขึ้นมา 9จริงๆเราเอาไอ้ตรงเนี้ยมาวางไว้ตรงบริเวณตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็วางไอ้พวกโซนตรงเนี้ยเป็นกำแพงเอา แต่ทีนี้ คือเนื่องจากกลัวที่ว่ามอนอะเวลามันลงมาบางทีมันไม่ได้ลงมาแค่ตรงนี้บล็อกเดียวไง มันอาจจะเกินมา 1 ถึง 2 ช่องก็ได้ ก็เลยกะว่าเอามาวางไว้ตรงนี้แหละดีแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไป แล้วก็ไหลลงไป แล้วก็ลงไปสู่ข้างล่างตรงนั้น เพราะเนื่องจากไอ้ตรงเนี้ยมันต้องควบคุมการลงด้วย มันอาจจะกระจายออกมา เนี่ยถ้าเราไม่ปิดเนี่ยมันจะกระจายออกมาเป็น 1 2 3 ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องวางตรงนี้ใช่ไหม ซึ่ง hopper มันใช้เยอะ แล้วตอนนี้เราก็เผากระจกไว้แล้วด้วย เดี๋ยวเราวางไอ้ตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นยันเสาใหญ่ขึ้นไปด้านบนเลย มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ขี้เกียจทำมาก โอ้ 1 2 เอ๊ะ นี้เราทำชั้นเกินไป มันต้องแค่ 1 2 3 4 5 เอ้ยนี่เรากะทำ7ชั้นเหรอเนี่ย อ้อเหรอ โห ลืมโปรเจกต์นี้ไปนานมาก แล้วก็ไม่ได้นับตรงนี้นานมากแล้วด้วยนะ ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปทำคร่าวๆสักเสาหนึ่งดีกว่า โอเค แล้วตอนนี้เราก็ต่อมากันที่ Minecraft Server ซึ่งขึ้นมาเป็น 1 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เอ้ยจริงๆ 30 ก็พอแล้วมั้ง เพิ่มขึ้นไปอีกนะ 30 31 32 33 แค่นี้แหละพอ 2 เอาเป็น 33 พอเนาะ เดี๋ยวเราต้องเขียนเอาไว้ว่า 33 แบบนี้ ชึบ แล้วก็วางไปเรื่อยๆ นี่ ลักษณะก็ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลางคืนใช่ไหม เรา ปักไฟไว้แป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะ แต่เราเนี่ยแหละ ความคิดแม่งดีเลยมากเลย หนึ่ง เกาะใครวะ อ๋อ อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะไปถึงเกาะหลักแล้วนี่หว่า 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 เอ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ย วางยากแท้ 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 โอเค แล้วที่เหลือก็วางเป็นลักษณะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรวะ ข้าวหลามตัดปะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้พูดชื่อศัพท์นาน แล้วก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าไม่ได้อัดคลิปนานแล้วด้วย นานเหรอ นี่เรียกนานเหรอ ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลง3วันครั้งแทน ก็ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วหรือยังนะ ก็ขอบอกซ้ำแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากเวลาที่ในการอัดมันไม่เพียงพอสักเท่าไหร่ แถมตอนนี้ก็อยู่ม.6 แล้วด้วย ก็เวลาตัดงานอะไรอย่างงี้มันก็น้อยลงไปตามกาลเวลา มาเราวางกันต่อไปเรื่อยๆฟึบ แล้วในเซิร์ฟตอนนี้นี่ไม่ค่อยมีคนเลยนะ ดูดิ ตอนนี้มีอาร์มคราฟเตอร์อยู่คนเดียวเอง มี อาร์มอยู่ฟึบ เราวางอย่างนี้ เอ๊ะจริงๆเราวางอย่างนี้ก็ได้เลยได้ไหม งั้นเดี๋ยวเราวางเป็นลักษณะอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันค่อยไล่ทุบข้างในมันน่าจะง่ายกว่าเนาะ เนี่ย โหง่ายกว่าเยอะเลย ก็ตรงนี้ อาร์มเข้าสู่โหมด AFK อีกแล้ว เป็นคน AFK แห่งปี ชึบ วาง เราต้องวางใช้ smooth stone เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ถ้าเซิร์ฟเวอร์แบบถ้าแบบน้องเล่นกันเองเงี้ยแล้วมันไม่มี smooth stone อ่ะคือไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าปกติ smooth stone มันยัง craft แบบปกติไม่ได้ อันนี้คือเกิดจากการที่ว่าลุงเขาทำเป็น data pack พูดถูกปะวะ ถูกแล้วละมั้ง ลืมแล้ว โหไม่ได้เล่น Minecraft อะไรนานขนาดนั้น ครั้งที่แล้วไลฟ์ไปก็มาก ฟึบวาง แล้วเป็นเพราะเราไม่ได้พูดนานนะมันเลยรู้สึกแบบบ้าๆบอๆไงก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็เกิดอาการ dead air แล้วก็หายไปเลยขาดช่วง เชิบแล้วไงต่อเราต้องลองวางน้ำใช่ไหมว่า เอ๊ะไม่ใช่สิ เราต้อง เอ๊ะ มันอยากรู้อะว่าถ้าเกิดเราวางน้ำเงี้ย มันจะใช้งานถูกเราทำถูกป่าวะเนี่ย เดี๋ยวแวบกลับไปดูก่อนเอ้ยว่าแล้วต้องทำผิดให้ตายเถอะอุตส่าห์อยู่นับตั้งนานโอ้ my god ไม่ทัน อุตส่าห์นับตั้งนานแม่งผิดเฉย เอ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้นอนมานานแล้วใช่ไหมเราลองนอนนะ คือถามว่ามันผิดยังไงก็คือตรงนี้มันนับเป็น1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมแล้วก็ต่อมาเป็น8เว้ยแล้วตรงเนี้ยคือมันจะเท่ากันแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ลักษณะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มมาเป็น7แล้วก็เพิ่มมาเป็น8ใช่ปะวะถูกไปนะ1 2 3 4 5 6 7และ8นี่แหละมันต้องเป็นอย่างนี้หน้าตา ค่อยถูกหน่อย ว่าทำอะไรลงไปวะเมาเมาว่าบ้าบอเบอเบอ เหนื่อยจังจริงๆหินที่เราใช้เป็นอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น smooth stone เหมือนกับอันนี้ก็ได้คือว่าไม่จำเป็นต้องเสกเว้ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอะไรคือใช้ไม้ยังได้เลยแต่อาจจะเสี่ยงต่อการโดนฟ้าผ่าสักเล็กสักน้อย ไม่น่าเล็กน้อยน่าจะเยอะเลย ก็ถ้าใครอยากได้รับความเสี่ยงก็แล้วแต่ แล้วไม่ห้ามอ่ะ เพราะงบไม้มันมีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมทั่วไปหาได้ง่ายๆอะไรอย่างงี้ มันก็เลยแบบไม่แปลกเลยที่ว่าถ้าเกิดแบบเราเอาไม้มาสร้างอะไรเงี้ยแต่แนะนำว่าใช้ไม้ช่างสร้างแค่ชั่วคราวดีกว่า คือตอนนี้อาจจะพูดไม่ชัดเพราะไซรีอยู่ มันเป็นอะไรที่มันยากลำบากต่อการพูดมากๆเลยรู้ไหม เอ้ย เห็นเราวางอย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องวางตามก็ได้นะ เพราะอันนี้คือวางกะให้แบบให้ตัวเองจำได้เฉยว่าต้องขุดอะไรยังไง เนี่ย อย่างเงี้ย พอเรามาอย่างงี้ใช่ไหม เราต้องขุดตรงนี้ออกเว้ย ให้มันเหลือแค่บล็อกเดียวตรงเนี้ย แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะ อะไรเงี้ย โอเค คือตอนนี้ทำเสร็จไปแล้วเรียบร้อย คือจะเห็นว่าไอ้ตรงนั้นมันจะมีพวก stone slab อยู่ใช่ไหม แต่จริงๆก็มันก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ทำเป็นกำแพงไม่ให้น้ำมันออกลงไปข้างล่างเฉยๆ แต่จริงๆคือทุบออกได้เลยนะ เพราะยังไงมันก็ไม่ไหลลงไปด้านล่างอยู่แล้วมั้ง แต่ก็ปล่อยเอาไว้แบบนี้แหละดีละ เอาไว้มันสวยๆงามๆไปตามเรื่องตำราว เดี๋ยวเราหยิบบล็อก redstone ออกมา หยิบมีอะไรว่า dispenser จะหยิบมาใส่เลยดีไหม หรือว่าไม่ดี เก็บไว้กับตัวนั่นแหละ แล้วก็ขุดให้เรียบร้อย ส่วนตรงนี้วางเป็น dispenser ขึ้นมา1อัน แล้วก็วางต่อมาอีก คือเราจะวางเป็น slab ดีไหม หรือว่าวางเป็นหินเต็มเลยดี slab ดีกว่า ประหยัดดี 1 2 3 4 5 6 7 อันเนี้ย อันเนี้ยคือต้องนับ7เลย 3 4 5 6 7 อุ้ย พ่อดูดฝุ่น เอ้า อยู่ดีๆก็มีคนโป๊ะกลางตอนอัดเนี่ยนะ <laughs> ดีจังเลย อ่ะ <laughs> เขียนไว้อะไรให้กันหนึ่งที โห แล้วพ่อดูดฝุ่นเสียงดังมากเวอร์ จริงๆเราควรจะมีบล็อกต่อตัวเพิ่มขึ้นมาตรงนี้1อัน เพื่อที่ว่าเราจะสามารถแบบวางเจ้าตัว observer ตรงมุมนี้ได้ อะไรงี้เห็นไหม แล้วทีนี้ตรงเนี้ยเราก็เอาไว้ต่อตัวขึ้นไปข้างบนเว้ย ฟึบ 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 ตรงนี้วางอะไร อันนี้วางเป็น dispenser อย่างนี้ แล้วก็ต่อขึ้นไป ส่วนตรงนี้เราก็นับไปเลย ตามปกติก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ไป 5 6 7 อะไรอย่างนี้ ทุกมุม แล้วตรงเนี้ยเราปล่อยเอาไว้เป็นสำหรับจุดเฉพาะต่อตัวไว้ก็ได้ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไง อย่างนี้ โอ้โห นี่นั่งทำมาตั้งนานเพิ่งได้แค่2ชั้นนะเนี่ย สุดยอด อันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเราต่อตัวขึ้นมาจากตรงนี้นะ อย่างเงี้ย พอเวลาเรามาอย่างงี้ปุ๊บ เราจะได้แบบวางเจ้าหินเอาไว้ 1 2 แล้วก็วางเจ้า observer ลงมา อย่างนี้เลย อ้าว แล้วพอเวลาเราร่วงเนี่ย เราจะได้ <laughs> ต่อขึ้นมาได้ด้วย ไม่ใช่อะไรนะ ง่าย อย่างนี้ แล้วก็วางนี้ไว้ก่อน ฮะ โอเค คือตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่งก็อาจจะดูไวไปหน่อยแต่จริงๆคือไปนั่งคุยเล่นอยู่กับไลฟ์พี่ทูอยู่นานมากเลย คือถ้าใครเห็นไลฟ์ของวันนี้คือไม่ต้องแปลกใจ เอ๊ะ วันนี้ก็คือเมื่อวานของ ที่ลงคลิปนะ ถัดจากที่ลงคลิปคือเมื่อคืน อันนี้คือทำตัดสินใจแล้วคือทำทั้งหมด10ชั้น ซึ่งมันก็ทำยากในระดับหนึ่งพอสมควร แล้วก็ข้างบนก็เหลือใส่เป็นวงจร เดี๋ยวเราบินขึ้นไปให้ดูดีกว่า ปึ๊บ เอาเลยโถเอ้ย ชาตินี้จะได้ขึ้นไหม คือใช้ยังไม่ค่อยแม่นเชิดหัวเข้าไว้ นี่แหละ คือจะเห็นว่าตรงนี้เป็น observer ที่โผล่ขึ้นมาใช่ไหม เหลือแค่ว่าเดี๋ยวเราต้องวางเป็นวงจร เกลียดเสียงตัวเองจังเลย เดี๋ยวลอง คือเมื่อกี้คือตั้งใจดิสออกมาเพื่อที่ว่าจะทำวงจรให้ดู อันนี้แค่ลองไม่มีอะไรหรอก แต่ซึ่งใช้แล้วมันก็ดูไม่เป็นผลสักเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเจ้าตัว ดันแบบจับเวลาแล้วกัน เอาสักประมาณข้างละประมาณสัก30วิ 30 ไอเทมสิ ไม่ใช่วิ ซึ่งเราจะทำเป็นวงจรในลักษณะแบบนี้ คือฝั่งโน้นคือยังไม่มีเวลาทำสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ติดวงจรขึ้นไป ถึงจะหยิบ ถึง คือเอาตรงๆนะ ถึงฉันจะ หยิบวงจรขึ้นมาจากไอช่อง redstone ของฉันได้ก็เถอะ แต่คือยังไม่อยากวางวงจรไง อยากจะแบบวางทีเดียวอันเดียวสามารถ run ไปได้แบบทั้งหมด4อันพร้อมกันเลยอะไรอย่างงี้ จะได้แหลกๆกันไปตายๆกันไปข้าง <laughs> ก็อย่างนั้นแหละ คือกะอย่างนั้นไง ชึบวางอย่างนี้แล้วก็ เอ๊ะ มันต้องใช้เป็นตัวนี้วะ sticky piston หรือเปล่า ชึบ 32ไปเลย แล้วทีนี้พอเวลามันทำงานเสร็จปุ๊บ สมมติเร่งเวลานะ เอาไว้ถึง 30 ฟึบ แล้วมันก็จะดันมาอีกข้างหนึ่ง ซึ่งเราจะเอาวงจรนั้นเนี่ยมาอย่างนี้ พอเราดันไปอีกข้างปุ๊บ observer ก็จะจับว่า เอ้ย redstone เนี่ยติดนะ แล้วพอเวลามันดันไปอีกข้างหนึ่ง เห็นปะ แล้วมันก็จะจับอีกครั้งหนึ่งก็คือ redstone เนี่ยมันดับนะ แล้วมันก็จะทำทั้งหมด4อันเลยเว้ย นั่นแหละ คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้อง แบบคอยระวังเข้าไว้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันทำงานเสร็จปุ๊บมันจะแหลก ทำทั้งหมด10ชั้น มีทั้งหมด4เสาก็รวมแล้วก็ทั้งหมด40ชั้น รอบๆตัวนั่นเอง คือไม่ต้องแปลกใจ ถ้าของล้นเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม โอเค คือตอนนี้ก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ปกติก่อนดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย นะ เดี๋ยวต้องไปทำหลังคาเพิ่มด้วยนี่หว่า เพิ่มหลังคาไปอีกสักประมาณ7บล็อก ประมาณนะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะออกแบบเป็นลักษณะยังไงดีก็บ๊ายบาย